สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ เห็นไพ่แบบนี้เราจะมารีวิวไพ่กันนะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามารีวิวกันนะคะ เพราะว่า ห่างหายจากการซื้อไปพอสมควร เพราะจริงๆตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้จะไม่ซื้อเยอะ เออ แล้วก็คิดแบบนี้ว่ามันก็แบบประหยัดบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าสำหรับเนี้ยคือเปิ้ลสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เป็นสั่งที่อเมริกาเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนหิ้วกลับมา แล้วก็เพิ่งได้สดๆร้อนๆ ก็เลยอยากจะมาทำรีวิวให้ดู อ่ะ ใครที่อยากจะดูตอนแกะกล่องนะคะ เปิ้ลมีทำ อี พี ที่เป็น Tarot Class Special อี พี ที่สี่นะคะ ว่าพอได้ไพ่ใหม่มาจะต้องทำยังไง อันนั้นเปิ้ลก็มีพูดไปรอบนึงในการแกะกล่องเนาะ แต่วันนี้จะเป็นการรีวิวแบบเต็มๆสำหรับสำรับนี้ก็แล้วกันนะคะ สำรับนี้เห็นข้างหน้าเป็นสีดำทอง อย่างที่ทุกคนถ้าเกิดดูบ่อยๆก็จะรู้ว่าเปิ้ลแพ้สีนี้มากเลยเนาะ กล่องนี้บุบเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากเดินทางมาไกลก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน นะคะ สำรับนี้ชื่อว่า goldenthreat Tarot นะคะ เนี่ย Golden Thread สะกดอย่างนี้ค่ะ Tarot นะ เป็นสีดำทอง เป็นของค่ายนี้เลยค่ะ Labyrinthos นะคะ เป็นเว็บไซต์เหมือนกัน อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะสั่งนะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Labyrinthos นะคะ .co ตอนนี้เปิ้ลเข้าไปเช็คก็คืออยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญ ยู เอส นะคะ ถ้าเกิดว่ารวมค่าส่งอีกก็คือบวกต่างหาก เฉพาะค่า ค่าไพ่เนี่ย สี่สิบเก้า เหรียญนะคะ เออ เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปสั่งในเว็บนั้นได้นะ เอ่อ แล้วเปิ้ลก็มีสั่งมาเผื่อหนึ่งสำรับ ถ้าเกิดใครอยากได้แล้วไม่อยากจะไป pre-order ก็ลองหลังไมค์มาดูได้นะ เปิ้ลมีอยู่หนึ่งสำรับแบบซื้อมาสำรองไว้อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ สำรับนี้นะ อ่ะ เรามาเปิดดูด้วยกันเลย คือเปิ้ลอะชอบที่มันเป็นสีดำทอง คือเห็นมานาน มันไม่ใช่เป็นไพ่ที่ออกมาใหม่นะคะ เป็นไพ่ที่เขาผลิตมานานแล้วเหมือนกัน หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ แล้วเปิ้ลก็ไปเห็นมา แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้มากเลยนะ แต่ว่าก็ทำใจอยู่นานว่าจะซื้อไม่ซื้อดี ซื้อไม่ซื้อดี คือแบบคิดทบทวนอยู่แบบหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ไม่ได้ซื้อสักทีนะคะ ที่กล่องนะคะ เนี่ยเขามีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ค่ะ แอป แอปนี้เข้าไปมันก็จะมีความหมายไพ่ แล้วก็มีแบบเปิดไพ่รายวันอะไรแบบนี้ด้วยเนอะ เปิ้ลเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็มีคู่มือค่ะ นี่เขามีคู่มือ แต่คู่มือเขาจะเป็นแบบนี้นะ แบบ คำ keyword สั้นๆเนอะ เออ แต่ถ้าใครอยากได้ keyword ยาวๆ ก็ไปเรียนที่เปิ้ลสอนไว้ไพ่ความหมาย เจ็ดสิบแปด ใบได้ สำหรับนี้ก็มี เจ็ดสิบแปด ใบค่ะ มาตรฐานไม่ได้มีไพ่พิเศษอะไรนะ เขาบอกว่าทำมาจาก ทำมาจากพลาสติกที่เป็น eco friendly ค่ะ คือเพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบเอาพลาสติกรีไซเคิลมาทำอะไรแบบนี้เนอะ เออ นะ แล้วก็มี เจ็ดสิบแปด ใบ เป็นแบบ stamp gold foil นะคะ เป็นพลาสติกนะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก อันนี้กล่องนะคะ นี่กล่องเป็นแบบนี้นะอ่ะ กล่อง ก็ใช้ได้อยู่นะคะสำรับนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปที่เปิ้ลเอาไปทำไพ่ ว่าได้ไพ่ใหม่มาจะทำยังไงเปิ้ลใช้สำรับนี้ในการทำเพราะฉะนั้นไพ่มันก็ จะมีการแกะออกมาแล้วรอบหนึ่งนะอันนี้เปิ้ลเอามาห่อให้ดูว่าตอนได้มามันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไพ่เขาอะตอนที่ได้มามันก็คือแปลกเหมือนกันว่าเขาไม่ได้เรียงไพ่นะมันก็จะงงๆนิดนิดหน่อยนะเออถ้าไปดูจากคลิปนั้นก็จะเห็นว่าไม่เรียงแต่ว่าพอเราจะมาทำคลิปนี้เปิ้ลเรียงไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่แบบ Major Arcana ไล่ไปตั้งแต่เบอร์ศูนย์จนถึง ยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็ไล่ไปทีละกลุ่มไพ่ว่าแบบตั้งแต่ Ace ก็คือหนึ่งเนาะไปจนถึง King เนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาดูหน้าไพ่กัน ความหมายเราจะไม่พูดอะไรเยอะนะ เพราะว่าอ่ามันเหมือนกันอ่ะพอมันเป็นทำจากพลาสติกเนี่ยดูนะ ดูความสปริงตัวของนางคือมันบางมากเลยนะคะคือถ้าเทียบกับไพ่กระดาษปกติหรือว่าปกติมันมันเรียกว่ามันบางเลยแหละเปิ้ลคิดว่านะมันเรียกว่ามันบางแต่ถามว่ามีอุปสรรคไหมเปิ้ลคิดว่าเขายืดหยุ่นดีนะเนี่ยดูดิความบางของนางคือเป็นประมาณนี้เลย นะแต่ว่ามันเป็นด้านอะขอบด้านข้างเป็นแบบนี้ นะคะ เป็นสีดำด้านไม่ใช่แบบขอบทองบางที่เขาจะเป็นขอบทองถ้าเปิ้ลเทียบกับไพ่ Rider Waite ปกติอันนี้คือ Smith Waite นะคะ ขนาดเป็นยังไงบ้าง ใกล้เคียงค่ะเล็กกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองเนอะเป็นไซส์มาตรฐานพอสมควรนะคะ ด้านหลังไพ่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูหลังไพ่ก่อน หลังไพ่เป็นแบบนี้ อืมเป็นสัญลักษณ์แบบนี้คือพอมันเป็นไพ่แบบเนี้ยไม่ได้เป็นแบบสองด้านเหมือนกันก็แปลว่าจะใช้ดูไพ่แบบหัวกลับเนอะหรือ reverse ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันจะดูมันจะรู้เนอะว่ามันไม่ใช่หัวไม่ใช่เป็นไพ่หัวกลับนะคะถ้าเป็นไพ่หัวกลับนะเทคนิคในการดูคือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นสมมาตรอะสองด้านมันจะเป็นรูปเหมือนกันพับแล้วมันจะเหมือนกันแบบนี้นะแต่ถ้ารูปมันไม่เหมือนกันเป็นด้านเดียวแปลว่าเขาไม่ได้ทำมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการดูแบบ reverse นะอ่ะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆที่อยากจะบอกเผื่อไว้นะคะมาเริ่มต้นใบแรกเลย The Fool สัญลักษณ์เขาเป็นคล้ายๆ symbolic เหมือนกันนะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าลวดลายเขาจะแบบว่าอลังการมากมายนะคือเปิ้ลไม่ได้ชอบแบบให้มันแบบเยอะไปนึกออกไหมคือมันเป็นดำแล้วมันเป็นสีทองละแล้วถ้าเกิดว่าลายมันวิลิศมาหราอีกมันก็อาจจะดูเยอะไปเนาะอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ symbolic เล็กๆอ่าเนี่ย The Fool แต่ The Fool อันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนแบบตัวตลกเนอะเออเหมือนเป็นตัวตลกซะมากกว่าที่จะเป็นเหมือนแบบเด็กถือไม้เท้าแล้วก็ไปเดินไปที่หน้าผาเนอะอันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบตัวตลกแต่ว่ามันก็แฝงด้วย character ของความแบบขี้เล่นสนุกสนานมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยเหมือนกันเนาะ Magician ค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกับไพ่ Rider Waite ปกตินะ มี Infinity นะ แล้วก็มีถ้วยเหรียญคทาดาบปกติ อ่า High Priestess อ่า เหมือนกันก็จะคล้ายๆ Rider Waite เนาะเปิ้ลคิดว่ารายละเอียดของภาพอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ครบถ้วนนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นนะเออแต่ว่ามันจะเป็นแบบอะไรที่ดูเป็นเป็น symbolic นะ เหมือนเป็นแบบเป็นสัญลักษณ์เป็นไอคอนเป็นอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่า อ่ะ Emperor นะคะ อันนี้ Hierophant อ่ะ Lovers นะคะอืม ไล่ไปด้วยกัน Chariot พอมันเป็นพอมันเป็นดำทองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราจะไม่เห็นสีของภาพถูกไหม บางคนอาจจะชอบแบบแปลความหมายจากการดูสีไปด้วยเนอะว่าสีมันมีความหมายไปในเชิงบวกหรือเชิงลบ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นไพ่สำรับเนี้ยมันจะไม่เห็นนะ เออเราก็ต้องจำหน้าไพ่ที่เป็นแบบไพ่มาตรฐานที่เป็นเวทได้เองว่าเออสีมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Chariot จริงๆมันจะเป็นขาวดำใช่ไหมอันนี้ก็คือไม่มีสีละ แค่เขาหันหน้าไปคนละทาง เออ มันก็แปลว่ามันมีความแตกต่างกัน มันแทนที่จะใช้สีในการที่จะบอกว่าเป็นขาวดำ เขาจะใช้วิธีหันหน้าออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืมเปิ้ลคิดว่ามันก็เป็นตัวแทนได้พอสมควร อ่า อันนี้คือ strength นะคะ ก็ยังเป็นน้องสิงโตเหมือนเกิเหมือนเดิม อันนี้ Hermit สวยมากเลยอะเออเพราะว่ามันเก๋มากเลยเนี่ยเป็นหน้าผานะ ถ้าเรามองแบบนี้เป็นหน้าผาแล้วก็เป็นเนี่ยเห็นไหม พอจะมองเห็นไหมคะว่าเนี่ยคือเป็นแบบ Hermit เห็นไหมเป็นฤาษีแล้วก็ถือถือตะเกียงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเดินมาที่หน้าผาค่ะ เนี่ย เหมือนมายืนหาทางออกอะไรแบบอยู่ตรงหน้าผาอะไรแบบนี้เนาะ เออ นะ อืม มันเป็นทองทองมันก็อาจจะสะท้อนนิดนึงเปิ้ลจะพยายามทำไม่ให้แบบโดนสะท้อนนะคะ The Wheel ก็คือ Wheel of Fortune นะคะอืม Justice อ่ะ ก็เป็นแบบแนวเป็นไพ่สัญลักษณ์เนอะเห็นไหมถึงบอกว่าเป็น symbolic แทนที่จะแบบ ถ้าเป็น Justice ปกติก็จะมีคนนั่งอยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมอันนี้เขาก็เป็นสัญลักษณ์ก็เป็นดาบเลย ความเที่ยงตรงแล้วก็มีแบบตาชั่งสองอันแบบนี้เลยนะคะอ่า Hanged Man Death อ่าก็เป็นแบบกะโหลกเนอะเป็นแบบว่าเป็น เป็นแบบกระดูกอ่ะ Temperance อ่า เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบภาพมันจะ detail มันจะน้อยกว่าเวทปกติอันนี้ The Devil นะคะ ก็น่ารักดีเพราะว่ามันเป็นความเก๋ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างจาก Rider Waite มาก คือถ้าเกิดว่าเราอยากได้ไพ่สวยๆ แล้วก็แบบดูหน้าตาไม่ได้ยากมากเกินไปมันก็คิดว่ามือใหม่ก็ใช้ได้นะสำหรับนี้มันคิดว่ามือใหม่ก็ใช้ได้ The Tower ค่ะ The Star อ่ะ ก็ The Moon อ่า The Moon อันนี้เขาเป็นแบบ ไม่ได้ดูเป็นน่ากลัวเนอะไม่ได้มีน้องหมาเห็นปะแต่ว่าเป็นเนี่ยปลาคู่เนี่ยซึ่งจะบอกว่า The Moon เนี่ยมันคือเป็นไพ่ของราศีมีนใช่ไหมราศีมีนคือปลาคู่เห็นปะ Pisces เนี่ยเขาก็จะมีเอาสัญลักษณ์อื่นๆมาใส่ให้เรารู้ด้วยว่ามันแปลว่าเป็นแบบแปลว่าราศีอะไรอะไรอย่างงี้เนอะ The Sun Judgment อืมเออแทนที่จะเป็นแบบโลงศพแบบว่าแบบตื่นขึ้นมาเนอะก็เป็นไพ่แบบหลุมศพแบบนี้แทน แล้วก็ยกมือขึ้นมาแทนอะไรอย่างงี้เนอะเออ ก็เก๋ดี มันดูไม่ได้เยอะไปดีอะไม่รู้จะบอกว่ายังไงเออแต่เปิ้ลชอบมาก The World ค่ะ อืม เนี่ย เป็นแบบ เหมือนเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่างเนอะมันคล้ายๆ Magician เหมือนกันเนอะ Magician เขาก็มีถ้วยเหรียญคทาดาบเห็นปะ The World ในเนี้ยเขาก็มีถ้วยเหรียญคทาดาบเหมือนกันเหมือนแบบผ่านมาแล้วทุกอย่างเข้าใจแล้วทุกสิ่ง แล้วก็ complete แล้วอะไรแบบนี้เนาะอืม อันนี้เป็นไพ่ดาบแล้วนะคะ กลุ่ม minor แล้วนะ ดาบก็หนึ่งดาบนะ อืม สวยดีนะคะ สองดาบ เห็นไหม มันก็จะมีความแบบคล้ายๆ Rider Waite นะ ที่เปิ้ลรู้สึกว่า เออ มันก็ มันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่ถามว่าสำรับนี้ใช้ได้ไหม เปิ้ลก็มองว่าได้ แต่ว่าเราอาจจะแบบพอมันเป็น มันไม่มีสีอะเนาะ พอมันเป็นสีดำกับสีทอง เวลาเราจะนับเลขเราอาจจะต้องอ่านเลขโรมันนิดนึง เพราะว่าบางทีเรานับไม่ได้ว่า เอ๊ะ ตกลงอันนี้มันแปลว่ากี่ดาบนะเนี่ยเห็นไหม มันคือหมายถึงสี่ดาบนะคะ ห้าดาบ อืม โอเค หกดาบ อืม เจ็ดดาบ อืม ใช้สัญลักษณ์เหมือนแบบเป็นน้องหมาจิ้งจอกเนอะ หมาจิ้งจอกก็เป็นอะไรที่แบบเจ้าเล่ห์ลับลมคมในอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ แทนที่จะใช้คนแบบระแวงเนอะ อันนี้ก็เป็นใช้น้องแบบสัญลักษณ์น้องหมาจิ้งจอกแทน อืม แปดดาบ อืม อันนี้มีความคล้ายสองดาบด้วยเนอะ คือมีอะไรที่แบบ อึดอัดลังเลตัดสินใจไม่ได้ด้วย เก้าดาบ เหมือนมีร้องไห้ด้วยอะใช่ป่ะ เนี่ยดูดิ ตอนแรกมันคิดว่าเป็นอะไรติดอยู่เนี่ย เป็นแบบนอนกุ้มใจร้องไห้ด้วย สิบดาบ อืม อันนี้ไม่ได้แบบดูน่ากลัวมากเนอะ คือสำหรับเนี้ย สิ่งที่มันดีงามคือพอมันเป็น symbolic มันก็จะดูแบบว่าไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่ แบบมันไม่ได้เหมือนไพ่ที่แบบโอ้โหมีร่งมีเลือดอะไรขนาดนั้นเนาะ อ่ะ เด็กถือดาบค่ะ อืม อัศวินดาบ ก็เห็นถึงความพุ่งทะยานรวดเร็วเหมือนกัน อ่ะ ควีนดาบ อืม คิงดาบ เท่เหมือนกันเนาะ อืม มาค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นไพ่เหรียญแล้วนะ อุ้ยหนึ่งเหรียญสวยดีเนาะ เออ หนึ่งเหรียญ สัญลักษณ์หนึ่งเหรียญสวยดีค่ะ เพิ่นชอบ สองเหรียญ อ่ะ ก็ยังคงเป็น infinity เหมือนกันเนาะ เออ เป็นแบบ juggling เหรียญเหมือนเดิม สามเหรียญ อ่ะ โอเค เป็นคนสามคน แล้วก็มีเหรียญสัญลักษณ์อยู่ข้างบนสามเหรียญ อ่ะ สี่เหรียญ แทนที่จะนั่งกอดเหรียญไว้เนอะ ก็คือคิดถึงเหรียญ ถือเหรียญไว้ แล้วก็เหยียบเหรียญไว้ด้วย อ่ะ มันก็จะมีความแบบเหมือนกันนะ คิดถึงความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย ห้าเหรียญค่ะ หกเหรียญ อืม ก็จะพูดถึงความเท่าเทียมความยุติธรรมเหมือนกันนะ เลยมีตาชั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ สัญลักษณ์ อืม เจ็ดเหรียญ โอเค แปดเหรียญ อืม ยากไหมอะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่เนอะ นั่งคิดอยู่ว่าเออแบบมันจะยากไหมสำหรับมือใหม่ เปิ้ลก็คิดว่า เออ มันแล้วแต่มุมมองเนอะ คือบางรูปอะมันก็มีความต่างจาก Rider Waite ไปเลยเหมือนกัน มันก็อาจจะดูแบบ เอ๊ะ ถ้าเกิดเราจำหน้าไพ่ Rider Waite ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นปัญหา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเปิ้ลถึงแนะนำให้ทุกคนเรียนไพ่แบบ ให้ ให้เรียนจาก Rider Waite เพื่อจำหน้าไพ่ได้ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า อันนี้คือสิบเหรียญ อืม อันนี้เขาก็ไม่ได้วางเหรียญเป็นรูปต้นไม้แห่งชีวิตเนาะแบบไม่ได้เป็นสัญลักษณ์แบบ วางเหรียญในในในรูปไดอะแกรมแบบนั้นอะ เด็กถือเหรียญค่ะ อ่าอัศวินเหรียญ เอออัศวินเหรียญเหรียญอัศวินอันนี้เขาเลยนะม้าเขาก็ยกขาเนอะเขาไม่ได้แบบว่านิ่งเหมือนแบบ เหมือนไรเดอร์เวทปกติก็ยังมีการขับเคลื่อนบ้าง ควีนเหรียญอะ คิงเหรียญ อ่าไพ่ถ้วยไพ่พวกเลขหนึ่งเปิ้ลว่าสวยดีนะเออเมื่อกี้เราเห็นมาหลายใบแล้วว่าหนึ่งสวยนะหนึ่งเขาดูแบบ ดูมีอะไรเยอะดีเออสวยงามนะหนึ่งถ้วย สองถ้วยเนี่ยเป็นงูพันกันด้วยเห็นไหมเหมือนเวลาที่เราฝันว่าถ้ามีงูมาแบบมาพันตัวก็แปลว่ามีความรักแบบเจอคู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเจอคู่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ชายหญิงด้วยนะเนี่ยเห็นไหม อืม สามถ้วยอ่ะเฉลิมฉลอง สี่ถ้วยค่ะโอเค ห้าถ้วยอุ้ยมีร้องไห้อีกละเนี่ยเห็นไหมมีน้ำตาด้วย ห้าถ้วยโอเคเออเก๋ดีเนาะมันชอบนะ หกถ้วย อืมใช่น้องกระต่ายเหรอ เจ็ดถ้วยอันนี้ก็คล้ายๆไรเดอร์เวทนะเห็นไหมมีหลายๆอย่างมีเจ็ดถ้วยแล้วมีอะไรไม่รู้ฟุ้งไปหมดเลยไม่รู้จะเลือกอะไรดี นะ แปดถ้วยอ่ะหันหลังให้เห็นไหมอันนี้เป็นคนนะหันหลังให้กับถ้วยอืม เก้าถ้วยอันนี้ก็คล้ายเนาะนั่งแล้วก็กุ้มกริ่ม สิบถ้วยอืม เด็กถือถ้วย อืมก็มีปลากระโดดออกมาจากถ้วยเหมือนกัน อัศวินถ้วย อืม ควีนถือถ้วยเป็น mermaid เลยเนาะเออ king ถือถ้วยก็เป็น mermaid เหมือนกันแบบอาจจะบอกถึงว่าเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำก็เลยแบบว่าเป็นสัญลักษณ์ mermaid ใช่ไหมอืม อืมแต่อัศวินกับเด็กไม่เป็นเนาะเป็นแค่ king กับ queen อ่ะมาไพ่ไม้ค่ะเนี่ยเห็นไหมพอเป็นเลขหนึ่งมันจะมีอะไรที่แบบเขาดูทำแบบว่า detail เยอะเนาะเวลาเลขหนึ่งมันแบบไพ่เอชอาจจะเป็นไพ่ที่เขาให้ความสำคัญเนาะ เออสองไม้ อ่ะก็ยังคงแบบเป็นเป็นลูกโลกเหมือนกันนะแทนที่จะถืออยู่ในมือใช่ไหมก็เป็นอยู่ตรงตัวเลยเป็นลูกโลก อืมสามไม้ ใครอยากรู้ความหมายก็ไปเรียนได้นะมันมีสอนไว้เนาะเออในคลิป YouTube นะคะมีคนดูเยอะมากเลยก็ดีใจมากค่ะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็มาบอกกันได้เนาะอ่ะสี่ไม้อ่ะก็คล้ายๆนะ ห้าไม้ อืมเห็นไหมห้าไม้พอมันเป็นสัญลักษณ์มันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวหรือทะเลาะเบาะแว้งมากนะมันอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นสุดท้ายก็อาจจะหาทางออกได้ หกไม้ค่ะ อ่าเป็นไพ่อัศวินไปรบกลับมา เจ็ดไม้อืม แปดไม้ อืม ก็เหมือนกันเนาะ เหมือนกับ Rider Waite เก้าไม้ค่ะ เนี่ย อันเนี้ยมันดูไม่ได้เหนื่อยมากนะ อันนี้สุดท้ายพอ พอสู้เสร็จมันก็เหมือนได้รับชัยชนะใช่ไหม ขึ้นไปอยู่บนหอคอยนะ เออ มันก็คิดว่า เออ ความหมายมันอาจจะมี detail ที่มันแตกต่างเล็กๆ สิบไม้ อืม เด็กถือไม้ค่ะ อืม อัศวินไม้ กองนี้นี่รู้สึกอัศวินนี่คือแบบม้า ม้าแบบม้าเดินทุกตัวเลยนะ แบบยกขาทุกตัวเลยนะ แปลว่ามันจะเป็นการขับเคลื่อน ถ้าเป็นอัศวินมันคิดว่ามันน่าจะมีการเคลื่อน อืม ควีนไม้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นคิงไม้ เออ เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นไฟให้รู้ว่าไพ่ไม้คือเป็นแบบธาตุไฟแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ เออ มีแค่คิงป่ะ เออ ใช่ มีแค่คิงเนี่ย เนอะ เราอาจจะต้องสังเกตสัญลักษณ์หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในไพ่ด้วย เนื่องจากพอมันเป็น symbolic นะ เราอาจจะต้องค่อยๆดู อันนี้คือแบบ review แบบเร็วๆเนอะ เพราะไม่งั้นถ้ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการดูสัญลักษณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ โอเค นี่คือ ไพ่ goldenthreat Tarot อ่ะ ลองสับให้ดูนะว่าถ้ามันเป็นพลาสติกบางๆที่มันบอกเนอะเนี่ย มันเป็นแบบเนี่ยเนี่ย พับได้เลยเนี่ย บางๆอย่างเงี้ย มันจะสับไพ่เป็นยังไงบ้าง เนี่ย ลื่นนะคะ มันสามารถสับได้นะ อืม สับได้แบบดีเลยถึงแม้ว่ามันจะบาง แต่ด้วยความว่ามันเป็นพลาสติก มันคิดว่าพลาสติกมันก็จะมีความคงทนตรงที่ว่าทนน้ำทนอะไรอย่างนี้ได้มากกว่าเนอะ แต่เราก็คงไม่ได้กล้าไปจุ่มว่าสีมันจะหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนอะ เออ อ่ะเดี๋ยวลองตัดแล้วลองเกลี่ยไพ่บนนี้ดูนะว่ามันจะลื่นไหม โอ้โห ลื่นมากเลยค่ะ เนี่ยลื่นมาก ลื่นมาก แปลว่าโอเคใช้ได้เลยนะ อืม มา ปกติรีวิวไพ่เราจะต้องมีคำถามใช่ไหมว่าแบบอยากจะตอบเรื่องอะไรก็ให้ไพ่แนะนำแล้วกันนะคะ ว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ Golden Thread เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไร คนที่เข้ามาดูก็แล้วกันนะห้าใบนะว่ายังไงเออเป็นแบบสนุกสนุกกันละกัน เพราะว่าเราดูแบบพวก pick a card อะไรเงี้ยบ่อยแล้วเนาะเรามาดูคำแนะนำดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่เข้ามาดูสำรับนี้ อืม มาค่ะ ใบแรก Justice ใบที่สอง สองเหรียญ ใบที่สาม สิบไม้ ว้าว ใบที่สี่ ห้าถ้วย อืม ใบที่ห้าสุดท้ายค่ะ เก้าดาบ ว้าว อืม เหมือนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนะ อาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่หมุนเงิน กังวลใจในเรื่องหน้าที่การงานมีความผิดหวังเสียใจ แล้วก็คิดเยอะคิดมาก ก็ได้นะ งานหนักงานยุ่งนะ แต่ว่าจากไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน คุณไม่ต้องนอย คุณไม่ต้องกลัวนะ เนี่ย ใต้สำรับเขาบอกว่าเป็นเก้าถ้วย หมายความว่าให้คุณอะมีความสุขค่ะ หา หา หาสิ่งที่คุณจะทำให้คุณมีความสุขได้ ซึ่งเปิ้ลไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงเนอะ บางคนอาจจะชอบกิน บางคนอาจจะชอบเที่ยว บางคนอาจจะอยากอยู่กับเพื่อนฝูง บางคนดูซีรีส์ บางคนอยู่กับครอบครัว ใดๆก็ตามนะ คือให้คุณทำตัวเองให้มีความสุข ความสุขเกิดจากตัวคุณเองค่ะ ไม่ได้จากเกิดจากคนอื่นนะ ไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ของคนที่มีอีโก้พอสมควรเนอะ เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองนะ อย่าไปเอาบริบทหรือสิ่งแวดล้อมมาทำให้คุณมีความทุกข์นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขด้วยตัวเองได้แล้วนะ คุณตั้งใจทำงานค่ะ คุณจะมีงานเยอะนะ คือบางคนหมุนเงิน การเงินของคุณอ่ะ มันจะดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณขยัน ซึ่งมันเห็นว่าคุณมีความงานเยอะงานยุ่งเนอะ แล้วก็มีความเครียด อย่าไปเครียดกับมัน หาทางออกโดยการหาเวลาทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขเนาะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ความยุติธรรมจะมานะ เพราะมี justice ขึ้นมาค่ะ คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะบอกงี้ บางทีเวลาเนี้ยอาจจะเป็นเวลาที่เออ มันยังไม่ได้แสดงออก ยังไม่ถึงเวลาที่จะปรากฏผลของมัน ให้คุณทำต่อไป ทำดี มันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้ดี แต่ว่ามันต้องรอเวลาเนอะ คือถ้าเราใจร้อนว่า เอ้ย พอเราทำดีแล้วอะ เดี๋ยวมันต้องเห็นผลทันทีเลย มันก็ มันก็อยู่กับเขาเรียกนะ พฤติกรรม หรืออย่างสถานการณ์ หรือว่า ปัจจัยแวดล้อมใดๆก็ตามที่ทำให้มันอาจจะยังไม่ได้ปรากฏผลในขณะนั้นก็ได้นะ เปิ้ลก็เลยคิดว่ายังไงก็ตาม ไพ่บอกให้คุณเชื่อค่ะ ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน ถ้าคุณหมุนเงินอยู่ขอให้คุณตั้งใจทำงาน ไม่ต้องนอยนะ เดินหน้าค่ะ คุณจะหาทางออกได้ นะ ขอให้คุณตั้งใจทำงานละกัน ใครที่หางานอยู่เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะงานเยอะงานยุ่งนะ มีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินการงานก็แล้วกัน แต่แค่ว่าอย่าไปนอย อย่าไปจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะ เห็นไหม ไพ่ห้าถ้วยเหมือนว่าไปจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ จนไม่มีอารมณ์ที่จะทำงาน มัวแต่เครียด มัวแต่นอย แล้วก็ไม่หันกลับมารักตัวเอง หลักๆเลยคือเก้าถ้วยค่ะ คุณหันกลับมารักตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ หาทางออกทำให้เรามีความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆ จากมองแบบจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว คุณก็จะสามารถมีความสุขได้ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนนะคะ โอเค รีวิวไพ่จบแล้ว และนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่ Golden Thread นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ review หน้าค่ะ ก็ยังมีอีกสำรับหนึ่งนะ ที่เดี๋ยวจะทำ review ให้ดู ก็พบกันละกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ